สวัสดีสวีดัสครับ พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักมิตรรักแฟนเพลงแฟนคลับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับพบกันกับเช้าวันเสาร์ที่ 11 มกราคม 2568 สวัสดีวันเด็กแห่งชาติ สวัสดีผู้ที่เคยเป็นเด็กทุกคนนะครับ พี่น้อง วันนี้ก็หลังจากที่เมื่อคืนเราได้ปล่อยวาวนะครับ แม่ลูก 206 เซนติเมตรลายธงชาติไทยนะครับใส่หางยาวอากลากเลยนะครับเป็นไม้ไผ่สีสุกทั้งลำเพราะว่าเมื่อคืนนี่ชุมพลบุรี ลมแฮงครับลมซุปเปอร์นรกแตก กะเลยต้องได้เป็นว่าวแม่ลูกพลีชีพ นะครับและเป็นว่าวแม่ลูกไผ่สีสุกตัวเก่งนำครับตัวนี้ก็เป็นไม้ไผ่ด้นเลยเด้อครับ ไม้ไผ่ประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ เอามาเฮ็ดใหม่นะครับ ก็เอาไว้ถ้าเล่นกับลมแฮงอย่างเดียวครับว่าวตัวนี้เนาะ ผลปรากฏว่า ซอดแจ้งดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เกือบ8โมงแล้วครับ7โมง40กว่าแล้วครับ18โมงแล้วสิเอาว่าวลงครับสิไปงานวันเด็กครับ สิไปเปิดงานวันเด็กครับปุ่นว่าว สู่แสงได้มั้งเนาะบัดนี้ กล้องเห็นว่าวบ่ วันนี้ครับเห็นเลยครับ นี่ ครับ ครับว่าวครับ ว่าวกะขึ้นดีนะครับไฟบ่แน่ใจว่าแบตหมดหรือยังเนาะครับเนาะ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมนำเด้อครับ น้องผักกาดก็เพิ่งฉลองวันเกิด10ขวบนะครับ10ปีวันที่9มกราคม2568นะครับ เพราะว่าน้องผักกาดเกิด9มกราคม2558นะครับ ก็ฉลองวันเกิดไปแล้ว นะครับ เมื่อนั้นก็แล่นว่าวจุฬาสีลุงโตเก่งนะครับฉลองวันเกิดนะ เมื่อคืนก็แล่นว่าวตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็มากู้ยามเช้าเนาะซอดแจ้งดีครับ ก็เห็นว่าพี่น้องทางอื่นก็ซอดแจ้งดีว่าวท้องน้องบีนะครับ บ้านตึกชุ่มก็ซอดแจ้งเห็นแนมไปทางบ้านโนนสายมีว่าวอีก2โตครับว่าวแม่ลูกก็ซอดแจ้งอยู่ครับจักว่าวผู้ใดครับบ่ได้ถามเซียนบีเบิ่งว่าเป็นว่าวผู้ใดทางนั้น เห็นว่าวแล่นคู่กันครับมันอยู่คู่กันติดๆกันเลยครับซอดแจ้งนะครับ ซอดแจ้งดีเนาะ มื้อนี้จังได๋ก็สิลมแฮงนะครับประมาณ30กว่านะครับ33 34กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ของเฮาเด้อครับส่วนจังหวัดอื่นที่อยู่เหนือชุมพลบุรีขึ้นไปร้อยเอ็ดก็คงสิแฮงกว่านี้จักหน่อย35 36นะครับแถวเขมราฐอุบลก็คงสิประมาณ39 40พุ่นแหละครับอาจพื้นที่บางพื้นที่อาจจะถึง40กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็แล่นว่าวกันให้ม่วนๆครับมื้อนี้ผมก็สิไปงานวันเด็กก่อนจังสิได้มาปล่อยยามแลงพุ่นละมั้งครับจะสิได้ปล่อยแล้วก็สิได้ลองว่าวมื้ออื่นวันอาทิตย์พุ่นละครับวันเสาร์คงสิมีงานมีหยังอยู่ครับนะครับโอเคครับไปสาวลงกันเลยครับโอเคครับไปสาวลงกันเลย
ในแดนภาคอีสานเรามีชีวิตอิสระพี่ข้าวหอมและน้องผักกาดฝันให้ไกลไปกับว่าเมื่อหน้าหนาวมาเยือนลมพัดผ่านใจเบิกบานจับมือกันไปสร้างสวรรค์ว่าวสนุกสนุกสนานข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุดร่วมกันทำว่าวฟ้าปล่อยให้ลอยขึ้นสูง ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่น
เรียบร้อยครับ
ในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งที่เรารักและยึดมั่นในทุกๆวันสุขใจอยู่กับท้องฟ้าและวัฒนธรรมสองเราใต้ฟ้าเดียวกัน
ไปดูไฟ ไฟยังแจ้งอยู่นะครับ
ฝันให้ไกลไปไม่
ไฟยังแมบๆอยู่ครับนี่
ข้าวหอมกับผักกาดชีวิตนี้ไม่มีวันจบสิ้น
นะครับ ไฟยังแมบๆอยู่ยังไม่ดับไฟเล่าว่าวแต่ว่าไฟท้ายจักรยานดับแล้วโอ้ยเมื่อยครับ
ข้าวหอมรักเธอจังผักกาดแสนสนไม่ยอมหยุด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ร่วมกันทำว่าวฟ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปล่อยให้ลอยขึ้นสูง